ไอ้ที่ว่าจะพาป้าไปทำไมยังไม่แข็งแรงเลย
เรา
FC เห็นด้วย FC เห็นด้วย
กำลังเซตฉากกัน
มติเอกฉันท์
โอ้โหเสียป้าไปหาเฮ็ดให้ได้
นี่รถประจำตำแหน่งหามาให้ป้าเรียบร้อยแล้ว
ทำคลิปมาแล้วนะอันมึงไปกูไปมึงไม่ไปกูก็ไม่ไป
โตขึ้นเดี๋ยวเขาก็เข้ามหาลัยไงก็คิดว่าแนวความคิดเขาอาจจะเปลี่ยนไปจากแบบว่า
ครับ
อยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่บ้านนะอยู่หอพักแล้วนะก็ยังถามโอมอยู่ว่าถ้าไปอยู่หอพักโอมอยู่ไหวไหมลูก
เอาป้าเลือกโปรไฟล์ช่องใหม่
โปรไฟล์ช่องใหม่
ได้โปรไฟล์ช่องใหม่
พี่เน่งมาทำอะไร
อ้าว
มาทำเปิด
ทำกดตรงนี้ขึ้นมา
ช่องเอา เลือกที่ละเลือกเออนั่นแหละ
พี่เน่งมาอย่างไง
ออกก่อนเนาะ
ป้าแตนก็อยากเปิดช่องให้ลูกชาย
กดไว้
เออ วันก่อนก็เปิดให้น้อง
น้องโอม
ให้น้องโอม วันนี้ป้าก็เลยว่าเปิดช่องให้น้อง
แต่เครื่องนี้ไม่ค่อยมีรูปน้ำมนต์เท่าไหร่
มนหน่อย
อ๋อนี่ของน้องน้ำมนต์
ก็เลยมาดูให้ใช่ใช่
โอ้ชื่อช่องอะไรครับ
ชื่อช่อง ไลออน
ไลออนมน
มน
ง่ายๆเลย
ชื่อช่องพี่ชื่ออะไรครับ
ไทเกอร์โอม
ไลออนมน ไทเกอร์โอม
รวมแล้วก็จะเป็น
ไลออนไทเกอร์มนโอม
อันนี้เอา
ไทเกอร์ไลออน
มาจากไหนป้าเนี่ยชื่อไทเกอร์กับไลออนเนี่ย
นะ ไอ ไทเกอร์น่ะแต่ก่อนน่ะลุงอ่ะชอบตอนที่โอมเกิดอ่ะ
อืม
ตอนนั้นลุงชอบไทเกอร์วูด
อืม
เขาตีกอล์ฟแล้วเขาเป็นคนไทยแล้วแบบว่าเท่มาก
อืม
ลุงก็ตั้งชื่อโอมไทเกอร์
อืม
แล้วทีเนี้ย ไอพอตั้งมาพอคลอดลูกมาแบบ สักเดือนหนึ่งนี่แหละ
อ่า
คือโตมาหน่อยโตมาหน่อยเดือนสองเดือนหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว เอาตอนอังคารอยู่ก็ยังไทเกอร์อยู่ แต่พอเดินได้แล้วได้หน่อย
อ๋อ
แม่ยายก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้คือพ่อมันก็เสือลูกมันก็เสือไม่ได้
อ่า
ก็เลยว่าให้เอาโอม
อ๋อไปเปลี่ยน
ก็เลย
มันเป็น
ชื่อ
เปลี่ยนเป็นชื่อโอม
จังไดมัน ผันมาได้จังไดจากไทเกอร์มาเป็นโอมนี่ก็ถามเจ้าดู
คือเอาโอมไว้ไง ทีเนี้ยโอมแบบโอมพ่อมันไว้อะไรประมาณเนี้ย
โอเพียงแบบนี้ป่ะ
<laughs>
แบบพ่อแบบว่าญาติพ่อแบบลูกผู้ชายประมาณเนี้ย
มันบ่มีที่ไปที่มามันแบบจากไทเกอร์มาเป็นโอม
มันคนละโยชน์เลยเนาะ
มันคนละโยชน์เลย
คนละโยชน์คนละโยชน์
หาทางเสียไปว่าให้มัน soft ลง
อ๋อเข้าใจ้ละเข้าใจละ
โอ
แล้วแต่เป็นโอมแบบที่เนี่ยพ่อน้ำมนต์มากก็ต้องว่าถ้าโอมไม่เฉยมันก็ไม่ได้ต้องพ่นน้ำมนต์ด้วย
อืม อืม
โอ
อืม้พระพูดบอกพระตั้งให้หรือว่ายังไง
แสดงว่า
อยากรู้ไหมใครตั้ง
ใคร
ใคร
ถ้าพูดปั๊บเขาไลฟ์สดตอนนั้นเนี่ย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> แล้วก็มันก็ไม่ต้อง เอาก็มีที่มาที่ไปอยู่เนาะ
ใช่ใช่ที่ไม่ไป
อ๋อ
เดี๋ยวเอาอีกเครื่องนึงมาให้หน่อยมันมีรูปน้ำมนต์อยู่
แสดงว่าไทเกอร์นี่ก็มาก่อน
ในกระเป๋าป้าป่ะเรียกกระเป๋ามา
โอมาทีหลัง
โอม
เปรี้ยวกระเป๋ามาเลย
มาก่อนแล้วก็น้ำมนต์ทีหลังคือเหมือนกับน้ำมนต์มาพรมโอม
อ๋อ อื
โอมเพียงแล้วก็พ่นน้ำมนต์อะไรเนี่ย
ม อ๋อ
เวลาพ่อจะไปแบบไม่ดีไม่งามก็จะเบรก
โอ้
เหมือนลูกจะมาเบรกพ่ออะไรประมาณเนี้ย
ถ้างั้นถ้ามีลูกสาวก็ชื่อว่าเพียง
เอาแต่มันก็จริงนะ เชื่อไหมว่าลุงอ่ะ
น้องเพียงน้องเพียง
เพียง
เชื่อไหมว่าลุงเลิกเหล้าเลิกอะไรอ่ะเพราะลูกนะ
อ๋อ
ลูกพูดทุกวันทุกวัน
อืม
จนไปเลิกเหล้า
อ่า
เลิกตอนแรก5 ปี เขาเลิกเหล้า5 ปีแต่ลุงเลิกไปถึง6 ปี
อืม
พอปีที่7ปั๊บลุงก็เลยไปกินสักประมาณสัก 2-3 เดือนนี่แหละ
อืม
แล้วทีเนี้ยลูกก็พูดอีก
อืม
ก็เลยตัดใจไปเลิกตลอดชีวิตเลย ก็เห็นไหมโอมเพียงเลย
โอมเพียง
เพียง
โอมเพียงน้ำมนต์น่ะโอม
เหลือน้องเพียง
เดือนน้องเพียง
นี่แหละพรหมพิรามรอบนี้แหละ
สิหาอย่างอยู่โอมอันนั้นวะ
สรุปแล้วสองช่องนี้ก็คือ พี่เสือกับน้องสิงห์ใช่ไหม
อืม
ช่องพี่เสือกับช่องน้องสิงห์
อืม
เดี๋ยวหารูปก่อน
ไลออนมนใช่ไหม
ไลออนมน
อ๋อไลออนมน
ไม่ FC บอกว่าชื่อ
กับไทเกอร์
ไลออนมน
ไทเกอร์โอม
ไท เกอร์โอมไลออนมน
ไทเกอร์โอมกับไลออนมน
FC บอกว่าก็น่ารักดีอยู่
ก็สรุปแล้ว
อืม
นะครับผมเดี๋ยวรออีก
อีก4 นาที
ฮะ
สัก2ปีนะครับรออีกสัก 2 ปีนะครับผม
ช่วงเวลา หารูป หารูปที่เหมาะสมไง ก็เราจะดูว่ารูปอะไร แต่น้ำมนต์น่ะมันจะชอบยิ้มอยู่แล้ว
อืม
มันก็เลยหาไม่ค่อยยาก
ถ้าใครที่หาช่องไม่เจอก็ใช้อันนี้ก็ได้แอด ไลออนมนแล้วก็มีโอมด้วย
อ๋อมันจะมีใช่ไหม
เพราะว่า ไลออนมนมีคนเอาไปแล้ว
อ๋อ
มันจะเป็น handle มันจะเป็นตัวค้นหาในช่อง
อ๋อมีคนเอาไปแล้ว
อ๋อ
มีคนเอาไปแล้วไลออนมนแต่ว่าเราใส่คำว่าไลออนมนแล้วก็โอมก็จะเจอ
ไลออนมน อ๋อไลออนมนโอม
ไลออนมน
ไลออนมนโอมอันนี้คือ
โอม
เอาอันนี้รูปนี้ดีกว่า
คือเวลาหา
ก็สองพี่น้องเขา
เนาะ
ได้ไหมถ้ารูปเนี้ย
ได้ป้าแต่ว่าต้องส่งมาในนี้ก่อน
ส่งโอเคเพราะว่าช่องพี่ก็เป็นรูปคู่
ส่ง
ช่องน้องก็ต้องเป็นรูปคู่
อืม
มีรอยกัน
พอดีเจอตัวนี้พอดีว่าจริงๆมันเยอะกว่าจะหาเดี๋ยวมันจะเกินเวลา
อืม
ค่อยเกินแล้วค่อยเกินมา1 นาทีแล้ว
เกินแล้วนะ เอาแล้วนึกยังไงถึงมา ตั้งช่องให้ลูกเนี่ย
คือเห็นว่าเขาอ่ะเขาบอกว่า ต่อไปเขาอาจจะอยากขายออนไลน์หรืออยากจะ cast เกมจะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่า
อ๋อ
มันจะต้องผ่านกฎของ YouTube นะที่เรามองเผื่อไปอนาคตปั๊บเผื่อกฎเขามันมีเยอะไงเผื่อกฎเขามีอะไรเพิ่มใหม่เข้ามามันจะยากหรือเปล่าหรือเปล่าก็เลยเปิดช่องให้เขาไว้เป็นพื้นฐานแต่ตอนนี้
อืม อืม ครับ
ก็เลย ก็บอกเขาไว้แหละแต่ถ้าบอกถ้าเขาเปิดเองของเขาเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบว่าเฉพาะกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยก็เป็นอีกแบบเดียวของเขาไปแต่อันนี้เราก็เผื่อว่า
เพิ่ม
ช่องนั้นที่เขาอยาก cast เกมก็ให้เขา cast ไปที่เขาจะเปิดของเขาเองตัวเนี้ยถ้าเขาอยากขายของออนไลน์หรืออยากอะไรพวกเนี้ยก็ให้เขามา
ครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยคือเปิดเผื่อไว้
ดีค่ะค่ะ
เปิดให้ลูกเนาะ
เปิดไว้ให้
เปิด
คือตอน
ลูกเนาะ
ให้ลูก
เพิ่นจะหารายได้ได้เต้เพิ่น
ค่ะ
ทุกอย่างเราต้องทำให้ลูก
จะหารายได้
เออเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้ลูกเหมือนกันเนาะ
หมดแหละ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วเขามีแนวโน้มชอบทำช่องแบบไหนไหมเขา
ชื่อช่องน้องฟางชาแนล
ถ้าโอมเนี่ยก็ จริงๆโอมเป็นคนที่รักธรรมชาติมากนะ
อืม
ถ้าวิวธรรมชาติเขาจะถ่าย
ค่ะ
วิวสวยๆเขาจะถ่ายขึ้นอย่างไป โอมเขาจะเลือกเป็นเฉพาะกิจของเขานะ
รูปไหนอ่ะ
อย่างวันนั้นที่ว่าเขาอยากดูโลมาน่ะที่ลุงไปน่ะเพราะโอมอยากดูโลมา
โอ้ใช่ใช่
แล้วก็
อะไรนะคะ
ไปเที่ยวครั้งหนึ่งอ่ะแล้วโอมเอ่ยปากอย่างนี้ปั๊บอ่ะก็หาทางทุกทาง ก็เลยพาไปดูโลมาแล้วโอมถ่ายไว้เลย
ชอบธรรมชาติ
แล้วก็ชอบธรรมชาติแบบวิวภูเขาอย่างไปเขาเลี้ยงซานน่ะไหมโอมถ่ายไว้เลย
อ่า
เขาเลี้ยงซานนั้นที่เราไปใช่ไหมใช่เขาเลี้ยงซานเนาะ
แมนแมน
ใช่ค่ะ
ที่เราขึ้นรถไปชันๆน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นน่ากลัว
ถ้าอันที่เขาไม่ชอบเขาจะไม่ยกกล้องถ่ายเลยโอมน่ะ
น่ากลัว ครับอ๋อแต่เขาถ่ายเนาะ
เขาถ้าถ่ายเก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้ ก็มีโลมากับเขาเลี้ยงซานนั่นแหละ ที่เขาถ่าย
อืม
ทะเลก็จะไม่เท่าไหร่ ก็เลยเขาอาจจะแบบโตขึ้นเดี๋ยวเขาก็เข้ามหาลัยไงก็คิดว่าแนวความคิดเขาอาจจะเปลี่ยนไปจากแบบว่า
ครับ
อาจจะอยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่บ้านนะอยู่หอพักแล้วนะก็ยังถามโอมอยู่ว่าถ้าไปอยู่หอพักโอมอยู่ไหวไหมลูกถ้าเรียนมหาลัย
ครับ
อยู่ได้ไหม ก็ยังไม่เคยไปอยู่นะแม่
อ่า
ต้องลองไปอยู่ดูก่อนถึงจะรู้เพราะตอนนี้ตอบไม่ได้ <laughs> เขาตอบแบบความคิดเขาแบบนั้นเขาก็ตอบแบบนั้นไปเลยนะเพราะเขายังไม่ได้ไปอยู่แล้วแม่ถามตรงนี้แล้วจะตอบได้ไหมล่ะ
เออปีนเขา18แล้วนี่
18แล้วเขาว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เพื่อนเขาจะเริ่มสอบมหาลัยแล้ว
เออ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาไปหาสอบแล้วนะ
ครับ
เขาก็เลือกมหาลัยให้ป้าอยู่แต่เขาก็ เขาว่าจะได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะแม่
อืม
แต่ก็คือมันจะต้องไปสอบ
อืม
แต่ก็เหมือนที่ป้าบอกแหละสาขาที่เขาชอบนะ เขาก็บอกแม่แล้ว
บอกแม่แล้วเรียบร้อยว่าจะ
แต่แม่จำไม่ได้มันยาว
อ๋อ
ก็ ที่เหลือก็น้ำมนต์น้ำมนต์นี่ได้หมดแหละ
นี่นะครับเรียบร้อยแล้วช่อง
สองช่อง
เปิดตัว ช่องน้องน้ำมนต์นะฮะ ไลออนมนก็จะมีโปรไฟล์ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็
ไปขอถ่ายรูปก่อน
ตัว handle ก็จะประมาณนี้ไลออนมน แต่ว่ายังไม่มีคลิปนะฮะ
ยังไม่มีคลิปเอาไปใส่
ยังไม่มีคลิปนะครับ
ยังไม่มีคลิป
เอาถือไว้ขอจะถ่ายรูปจะใส่ปก
ยังไม่มีคลิป นี่
โอเค
แม่ดาแม่ดา
โอ้
ไม่ได้นะดีใจยิงฟันสิ
นี่แม่ดา
เออ
ฟันสวย
ยิ้ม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 
ฟันสวยหรือยัง
ดู
อุ้ยเพิ่งกินข้าว
เพิ่งกินข้าว
ของป้าไทยบ้านหยิบไปแล้ว อันนี้ก็
ต่อไปก็ต้องระวังมากมากนะ
จ้ะ
ของปู
ฟันอ่ะ
ของ
ไม่อัน
เอง
ปูนะคะจากใครนะ
นี้คือของเก่าที่ซ่อมแต่อันใหม่ยังไม่ทำ
จากใครนะพี่เสือ
เสือจากใคร
ทำไมยังไม่ทำ
เขานัดวันที่ 1ไปทำบล็อก
ของใครนะ
อืม
อ๋อ อาทิตย์ซ่อมก็
ค่ะ
ป้าไทย
ซ่อม
อันนี้ซ่อม
บ้าน
ไม่ใช่
ใส่ไปก่อนเพราะว่า
ฮะ
คนให้
มันต้องรออีกนานอยู่
คุณวีนา
เราต้องกินข้าวต้มทุกวัน
คุณวีนา
ค่ะอันนี้ก็กินข้าวต้มอยู่กับป้า
ผู้ใหญ่ใจดีคุณวีนาครับ
ก็ขอบคุณคุณวีนานะคะ
เนี่ยข้าวต้มทุกวัน
ขอบคุณคุณวีนาที่มอบนะคะ แคบหมูนะคะ ได้รับแล้วนะคะ
ป้าขอบคุณด้วยนะเนี่ย
จ้ะ เออ
นี่ของป้าก็ได้รับแล้ว
ก็ กินกันที่นานนี่แหละค่ะ
ที่ครัว
ค่ะ
ร่วมช่วยกันกินด้วยกัน
จ้ะ
ค่ะของแม่ดาก็ได้รับแล้วนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ป้าก็น่ารักอย่างนี้แหละค่ะ
คะขอบคุณ
ย้าถึงแล้ว
มีอะไรก็แบ่งให้ทุกคนกินทุกคนเลย
ย่าชิ
ด้วยกันนี่แหละ
นะคะจ้ะ
ไอเปรี้ยวรอแล้ว
ค่ะ
อ่า